ครับพี่น้องชาวจังหวัดพังงาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าการจังหวัดพังงานะครับ จะขอถือโอกาสนี้เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพนะครับ ร่วมช่วยกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มหรือถุงยังชีพก็ได้นะครับ ผ่านผู้ว่าการจังหวัดพังงาเพื่อจะรวบรวมนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะในบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ ไม่ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี ตรังพัทลุงนะครับ เราก็จะถ้ามีของสิ่งของมากเราก็จะกระจายไปถ้าไม่มากเราก็จะอาจจะเลือกไปสักจังหวัดหนึ่งนะครับก็เอาจังหวัดที่ลำบากที่สุดนะครับซึ่งผู้ว่าอยากจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็จะเชิญชวนพี่น้องชาวพังงาทุกสาขาอาชีพนะครับ มีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยไม่มีก็ให้แรงใจกันนะครับก็ในยามที่คนไทยประสบปัญหาทุกข์ยากด้วยกันเราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับตามวิถีของไทยนะครับแต่อดีตที่ผ่านมาเพราะงั้นก็ ผู้ว่าการจังหวัดก็จะขออนุญาตเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ร่วมส่งมอบสิ่งของบริจาคได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมศาลากลางจังหวัดพังงานะครับในวันและเวลาราชการนะครับผมเข้าใจว่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็นอาทิตย์ที่ผมสุดท้ายที่จะปิดรับการรับบริจาคนะครับและจะรีบรวบรวมส่งไปเดี๋ยวจะไม่ทันพี่น้องนะครับน้ำจะแห้งหมดซะก่อนนะครับขอบคุณมากครับ